ขอแนะนำร้านเติมเกมสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับ CookieLandShop นะครับ บริการเติมเกม One Punch Man และเกมออนไลน์ต่างๆ มากมายนานาเลยนะครับ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLandShop เท่านั้น เดี๋ยวผมทำการแปะลิงก์เพจแล้วก็ไลน์แอดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับในคุงในเกม One Punch Man นะครับในเซิร์ฟเวอร์ 666 นะครับ โอเคผมในการจะมาสุ่มโซนิกระดับ UR นะครับ V2 นะครับในกิจกรรม ต้นเดือนนะครับผมนะ เนี่ยผมนะตอบแทนจำกัดเวลานะครับ ก็เป็นโซนิกระดับ UR นะครับต้องการเข้ามาให้เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโซนิก UR นะ โอเค ซึ่งเราก็น่าจะเอาแค่ part หนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าผมไปนั่งคิดไปคิดมาแล้วเนี่ย คือกระบองเหล็กเดือนหน้านะครับ มันก็สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับกระบองเหล็กนะ ผมมองแล้วว่าอย่าเอาแค่โซนิก part หนึ่งก่อนละกัน เพราะว่ากระบองเหล็กมันก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ โอเคอะ ตอนนี้นะครับเรามีตั๋วดำอยู่ทั้งหมด263 ใบนะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าเราจะเปิดแค่ 180 ใบก่อน แต่ถ้าเกิดมันมาก่อน 180 ใบเนี่ย ก็จะดีมากๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ดองตั๋วดำได้เยอะนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยอยากเติมเท่าไหร่นะ โอเค อ่ะ ส่วนโค้ดประจำเดือนนะครับ เดือนนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่าโค้ดประจำเดือนมันคืออะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูก่อนละกัน ว่าถูกหรือเปล่านะ OPM 25 NOV ใช่ป่าววะผมไม่แน่ใจนะ อ๋อโอเคครับผมนะโค้ดประจำเดือนคือตามนี้ครับผมนะ OPM 25 NOV ครับผมนะสำหรับโค้ดประจำเดือนนะ โอเค แล้วรู้สึกเหมือนกับว่าตั๋วม่วงนะครับ ตู้ตั๋วม่วงเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนเลยละกันนะ เพราะว่าเราต้องการลูกแก้วไอเกโลเกโลนะครับ ตรงนี้นะ นี่ อ่ะ เราซื้อฟรีมา1ใบครับผมนะ เป็น20ใบ มา ผมขอเปิดประเดิมด้วยตั๋วม่วงก่อนเลยละกัน ขอดวงดีๆหน่อย แบบว่า10ใบลั่นๆหินพิกไอหินไอเกโลเกโลอะไรเงี้ย มาดิ10ใบแรกอะ มาเลยได้ไหมฮึบ โอ้โห แม่งมาดอกแรกก็ม่วงเลย เฮ้ย ขอดีๆหน่อยลูกพี่ ผมมีแค่20ใบอะ <laughs> แล้วผมจะได้กับเขาไหมเนี่ย มาหน่อย มาหน่อย เอาโอเคโรนี่ผมขอกดข้ามแล้วกัน อุ้ย โอ้โห แล้วหินพัฒนาปีศาจ เฮ้ย โอ้โห <laughs> วงการเกมแม่งโคตรใจร้ายเลยแม่งให้หินพัฒนาปีศาจมา แล้วแม่งไม่ให้หินกาโล เอ้ย ไม่ให้หินเกียโร่เรามา โคตรแย่ผมนะ โอเค ตอนนี้นะครับ เราไม่มีหินพัฒนาปีศาจ UR เลยนะครับ สักเม็ดนะ ก็คือต้องมาลุ้นแล้วกันนะครับ ว่าจะโดนก่อน 180 ใบไหม ถ้าได้ก็จะขอบคุณมากๆ อ่ะโอเคไปผมนะข้ามเลยกัน ดอกแรก มาไหมฮึบฮึบโอ้โหโอเคผมนะยังไม่มานะ ไป โลที่สอง ขอลั่นลั่นหน่อย ลั่นลั่นหน่อยลูกพี่ ลั่นลั่นหน่อยโอ้โหแม่งไม่ลั่นเลยว่ะ อย่างเกลือผมนะตรงนี้ แย่จัดเลย อ่ะข้ามมาแล้วผมนะ ฮึบ ฮึบ มาไหมโอ้โหหินไม่มาเลยอ่ะ ถ้าได้หินพัฒนาไปคือมันก็ยังพอมีลุ้นอยู่นะ อ่ะข้ามไหมผมจังหวะนี้ ฮึบ มาไหม โอ้โหไม่กะจะมาให้เลย แม่มันเอาเราสุดจริงนะครับสำหรับตรงนี้นะ อ่ะจัดไป ฮึบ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 อุ้ยโอ้โหเราเป็นร่างหนึ่งนะ น่าจะเป็นโซนิกไหมเนี่ย หรือว่าหลุดเลทวะ โอเคผมนะไม่หลุดเลทนะนึกว่าหลุดเลทแม่ลูกพี่ แล้วหินไม่มาเลยกี่ใบแล้วเนี่ย50ใบไหมถึงปะ ตอนนี้ครับเปิดไปแล้ว50ใบนะครับยังไม่โผล่อะไรเลยนะ ถ้าโลนี้ยังไม่ออกอีกก็แสดงว่าหลุดเลทละ แม่ มันจะเปิดประเดิมต้นเดือนด้วยการหลุดเลทเลยเหรอ อย่าให้เป็นอย่างนั้น หินมาได้แล้วโอ้แล้วเป็นหินพัฒนา อ่ะ โลหน้าขอหินปลุกตื่น ถ้ามันไม่เป็นการขอมากเกินไป มาได้ไหมอะหินปลุกตื่นอะ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ โอ้โห ไม่มาเลย โอ้โห พูดไปพูดมาหนึ่งก็แสบคอแล้วผมตรงนี้นะ แสบคอเลยอะ มาไหม โอ้โหมันเงียบกริบเลยอ่ะ มันกะจะเอาเราสุดทุกอย่างเลยครับตรงนี้นะดูจากทรงละ โอ้โห อ่ะข้ามมาแล้วผมจังหวะนี้ ฮึบมาไหมโอ้โหไม่มาแล้วผมนะ อ่ะ ตอนนี้น่าจะสุ่มประมาณ100กว่าใบแล้วนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันการันตีเท่าไหร่ละ ฮึบ มาไหมหินปลุกตื่นหินปลุกตื่น โอ้โหไม่มาเลย คือมันเงียบกริบเลยนะครับตรงนี้นะคือไม่กะจะโผล่อะไรเลยให้เราเลยอ่ะ อ่ะข้ามไปเลยอุ้ยโอ้โหแล้วเป็นตัวร่างแรกนะครับผมนะ ได้มาก็เอาไปอัพดาวต่อได้อยู่แหละ โอเค ไปครับผม มาไหมหินปลุกตื่นมาไหมฮึบ โอ้โหไม่มาเลยกี่ใบแล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับเปิดไปแล้ว110ใบนะไม่โผล่อะไรเลยอ่ะไม่สายสองมันเกินจังเลยเนี่ย ผมขอไป สายหนึ่งแล้วกันนะ มา120ใบ 120ใบครับผมนะ ข้ามไปเลย ฮึบ โอ้โห แล้วเป็นหินพัฒนา โอ้ อย่างแย่ครับผมนะ ขอสัก150ใบได้ไหม แต่อย่างว่าครับผมนะ หินพัฒนาคือมันไม่มีอ่ะ มันก็ดูจากทรงละ ไม่คาดหวังละกัน 180ใบแหละ จากทรงอ่ะ นะ 180ใบ ไม่เป็นไร โดนสุดตลอดนะเกมมันเอาเราตลอดเลย โอ้โห ไม่โผล่อะไรแล้วผมนะ น่าจะใกล้ครบแล้วแหละอีกนิดนึง เอาแค่180ใบพอครับผม part หนึ่งก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะต้องเปิดกระบองเหล็กด้วยแหละ ผมไม่ค่อยอยากเติมเพิ่มเท่าไหร่นะ อ่ะ โอเคจะจบโลนี้เดี๋ยวผมขอไปดูการันตีก่อนแล้วกันนะครับ ว่ากี่ใบนะ มันเกลือจนแบบขี้เกียจนับแล้วอ่ะ มีอะไรโผล่ไหม โอ้ไม่มาเลย กี่ใบแล้วเนี่ย เหลือ100ใบ โอเคผมใน20ใบนะการันตีละ โอเค ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง ตามนั้นครับผมนะ ตามสูตร <laughs> ตามสูตร ตามสูตร โอเค 170 แล้ว180ใบอะขอหินพัฒนาเพิ่มอีกเม็ดหนึ่งได้ไหมอะ เกม ขอได้ไหมสักหินหนึ่ง ถ้ามัน จะมาขนาดนี้ละ แถมหินพัฒนามาให้มันจบๆ โอ้โห แล้วดูนะ คือมันทะลึ่งอ่ะ มันให้หินปลุกตื่นมา โอ้โห เกมอย่างทะลึ่งเลย โอ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้หินปลุกตื่น2ขาดเม็ดหนึ่ง แม่งมันจะล่อให้เราไปทำ part 2ว่ะ โอ้ต้องเปิดเพิ่มอีก120ใบครับผมนะ ซึ่งตัวดำเรานี่คือเหลืออยู่กี่ใบเนี่ย เราเหลืออยู่ประมาณ 95 ใบนะ ถ้าอยากได้คือมันจะต้องเปิด step เพิ่มอ่ะ โอ้โห ดูอยากส่งละ เดี๋ยวขอคิดก่อนแล้วกันนะครับว่าเราควรไปต่อดีไหม ใครคิดว่าผมควรไปต่อหรือว่าผมควรหยุดแค่นี้หรือว่าจะต้องเอากระบองเหล็กก่อนดีก็สามารถ พิมพ์มาบอกกันได้ครับผมนะ ผมจะได้ตัดสินใจถูกนะครับว่าผมจะเอายังไงต่อดีแล้วกันเนาะ โอเคมา เดี๋ยวเราขอทำการปลุกตื่นเลยแล้วกันนะตรงนี้ โอเคผมนะไม่ต้องแจ้งเตือน อ่ะ โอเคจัดมา ส่วนคลิปปั้นก็เดี๋ยวน่าจะปั้นให้ดูนะครับ อาจจะแบบไม่ได้ปั้นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเซิร์ฟใหม่เนาะ ทรัพยากรในการปั้นก็คืออาจจะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ โอเค จัดไปครับผมนะ นี่ครับผมนะคู่ในขาหน้า แล้วก็นี่ครับผมนะ โอ้โหโคตรเท่อะโอ้นะจ้าบมาก สำหรับ Sonic UR V2 ครับผมนะ โอเค ไปครับผมนะ เดี๋ยวขอจัด line up ทีมหน่อยละกัน line up ทีมน่าจะเป็นประมาณนี้ครับผมนะ ก็คือเดี๋ยวเอาโซนิกนะครับมาแทนเกลวินนะ ส่วนตรงนี้ผมคิดว่าผมน่าจะต้องใส่ยุงแทนอัศวินดีไหม หรือใครคิดว่าผมควรใส่อัศวินหรือว่าควรใส่ยุงก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้ครับผมนะ ผมจะได้จัดทีมถูกนะ เพราะว่ายุงนี่คือในเซิร์ฟเวอร์จีนก่อนที่โบลอสจะเข้าใช่ปะเขาก็ใช้ตัวยุงเหมือนกันนะ ผมก็อาจจะดูก่อนแล้วกันนะครับว่าควรใช้ตัวไหนนะ ใครคิดว่าควรใช้ตัวไหนสามารถพิมพ์มาบอกกันได้ครับผมนะว่าผมควรใช้ตัวไหนนะ ระหว่างยุงกับอัศวินจักรกล โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิด ID ทางบ้านกันหน่อยสักละกันนะครับ1 ID ละกันเนาะ โอเค ผมมาอยู่ ID ของคุณบูมหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้ถามชื่อเล่นมานะครับว่าเจ้าของ ID เนี่ยชื่ออะไรนะ โอเค ตัวนี้นะครับ เตรียมตั๋วดำมาทั้งหมดประมาณ 500 ใบครับผมเนาะ โอ้โห ดองโหดมากนะ ส่วนหินพัฒนาปีศาจนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 3 เม็ด เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะโดนทั้งหมดกี่ใบนะ เพราะว่ารอบนี้คือผมลืมโพสต์รับสุ่มนะ ทำทรงว่าจะลืมว่าจะโพสต์สรุปก็คือลืมโพสต์ <laughs> ก็เลยไม่ได้รับสุ่มครับผมนะ โอเค ก็เลยเอามาเปิดในคลิปเลยแล้วกันนะครับผม1 ID นะ มา part 2นะครับ เจ้าของ ID บอกมานะ part 2ขอก่อน 300 ใบก็พอใจนะครับ เราจะได้ไม่ต้องโดนการันตีนะ จัดไปครับผมจังหวะนี้เอาข้ามดิพี่ อ่ะข้ามมา ฮึบ มาไหม โอ้โห ไม่มาครับผมนะ อ่ะ ใบที่30 มา ใบที่30ไปครับผมนะ skip ไปเลย ฮึบ มาไหม ยังไม่มาครับผมนะ อ่ะ ใบที่40 ถ้าตั๋วดามีแบบกลมๆแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะดูง่ายอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าสุ่มมาแล้วกี่ใบนะ ดูง่ายหน่อย ฮึบ มาไหม 40 ใบ โอ้โห เงียบกริบเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูสายก่อนละกันนะ ตอนนี้มีหมด3สายเราอยู่สายกลาง เอาไปสายริมบ้างละกันนะ สายขวาสุดเลย มา ใบที่50 ใบที่50 หินปลุกตื่นมาเลยมา ให้มันได้กรีดการ์ด ให้มันได้กรีดการ์ดหน่อย อ่ะ ไม่มาเลยว่ะ 60 ใบมา การันตีป่ะ การันตีหินอันแรก อย่าหลุดเลทก็พอ โอ้โห เราเป็นหินปีศาจว่ะ เกม เรามีหินอยู่แล้ว3เม็ดอ่ะ ผมต้องการแค่หินปลุกตื่นนะครับ ในระหว่างการสุ่มนะ ขอสัก2เม็ดอ่ะ มันจะได้จบเรื่อง มันจะได้โดนก่อน300ใบ โอ้โห ไม่มาเลย นะครับ โคตรเกลือโคตรเค็มนะ มา ไปครับผมนะข้ามไปเลย80ใบ80ใบ โอ้โห คือเกมมันจะเอาสุดแบบนี้ไม่ได้นะ ขอดวงดีๆแบบเหมือนตอนสุ่มตัวแดงหน่อยดิ ตอนสุ่มตัวแดงนี่คือดวงอย่างดี มาตัวดำนี่คือดวงอย่างเกลือ อ่ะ มาที่100 100ใบคือจะไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือเลยเหรอ อ่ะ ข้ามไปเลยครับผม เอ้ย มีค้างๆว่ะ น่าจะตัวละครร่างแรกแหละ อ่ะ โอเคครับผมนะ อันนี้น่าจะเป็นโซนิกแหละ อ่ะ โซนิกจริงครับผมนะ อ่ะ ก็ยังดีที่มันไม่หลุด rate อ่ะ แล้วเป็นตัวละครที่ยังไม่มีด้วย โอเคไปออฟฟิกเกอร์ต่อครับผมนะ แถมหินปลุกตื่นไหม โอ้ไม่แถมเลยครับผมนะ อ่ะไปที่110โลนี้ขอหินปลุกตื่นหน่อยไหม ให้มันจบจบ ให้มันจบจบอุ้ย โอ้โห สีทองไหมละ โอ้โห โซนิกแม่งมา2ตัวติดเลย <laughs> มันจะขยันมาทำบ้าอะไรนะกันล่ะ เฮ้ย <laughs> ต้องการหินปลุกตื่น แม่มันให้โซนิกมา โอ้ ไม่มาเลยอ่ะ อ่ะ 120ใบ โลนี้เนี่ยครับผมนะมีโอกาสได้หินละ อยู่ที่ว่าจะได้หินอะไรครับผมนะ หินปลุกตื่นมา หินปลุกตื่น หินปลุกตื่น โอ้โห แม่งหลุด rate โอ้ หมดแรงแล้วผมนะ แม่งหลุด rate เนี่ย อ่ะ โลนี้เนี่ยผมว่ามาละ มาหินปลุกตื่นน่ะ หิน โอ้โห หมดแรงจะพูดเลย คือ แม่งไม่ได้หินปลุกตื่นเลย แม่งได้แต่หินพัฒนา คือมันจะให้เราเอาไปถมบ้านมันหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห คือมีเยอะแล้วครับผมนะหินพัฒนานะ ตอนนี้คือน่าจะมีประมาณ6เม็ดละ แต่สิ่งที่ขาดคือแม่งไม่มีหินปลุกตื่น นะครับ เราต้องการหินปลุกตื่นนะ เกมไหม มันจะเอาทุกอย่างเลยอ่ะ โอ้ ส่งไปท้อไปครับผมตรงเนี้ย ท้อแทนเจ้าของไอดีเลย อ่ะ ข้ามไปเลยครับผมจังหวะนี้ มา ฮึบ โอ้ ไม่มาเลย โอ้ หมดแรงครับผมนะ หมดแรงจะพูดละ อ่ะ ข้ามไป ว่ายังไง 170 โอ้โห ใบที่180ครับผมตรงนี้นะ 180 ใบ หินปลุกตื่นมันน่าจะการันตีแหละครับผมตรงนี้นะ ก็คือได้ชัวร์ๆมาไหม โอ้ แล้วแม่งไม่มาไง โอ้โห มันล่อเกิน rate ว่ะ มันล่อเกิน rate ล่อไป190ใบ มาไหม อ่ะ ระหว่างการสุ่มนะครับ ผมต้องการหินปลุกตื่นอีกแค่1เม็ด ถ้าได้อีก1เม็ดเมื่อไหร่ก็คือเราพอเลย <laughs> แต่ดูจากทรงแล้วคือ เกมแม่งน่าจะเอาสุดแน่เลยวะแต่ขออะไรนะอย่าสุดในเกม สาย3พอละเกลือเกินไปเราเปลี่ยนบ้างไปสาย1ตอนนี้นะครับเปิดไปแล้วทั้งหมด190ใบนะ ก่อน110ใบ ผมขอหินปลุกตื่นก่อนเม็ดหนึ่ง นะครับขอแค่นี้เลยไม่ขออะไรเยอะมาก ข้ามมา ใบที่200อ่ะ210ขอแค่ก่อนการันตีก็พอแล้วนะครับไม่ขออะไรเยอะมากนะ อ่ะ210 210ยังไม่มา อ่ะ220มา220 220ว่ายังไง220โอ้220ไม่มาเลยอ่ะ อ่ะ203ให้มันจบแค่นี้ได้ไหมอะเกม ไม่อยากโดน300อ่ะเพราะว่าหินมันอุตส่าห์มีเยอะนะหินพัฒนา โอ้โหไม่มาเลย อ่ะ204 240ว่ายังไง มาไหม240มาไหมโอ้โห250ป่ะ ให้มันจบแค่นี้ อย่าให้มันบานปลาย ขอแค่นี้เลย ฮึบ250ว่ายังไง โอ้โห ไม่มาเลย อ่ะ ยังให้โอกาสอีกหนึ่งที ให้โอกาสอีกทีหนึ่ง260ให้มันจบ จบไหม จบไหมโอ้โหยังไม่จบว่ะ เฮ้ยคือมันจะเอาสุดเกินมันก็ไม่ได้นะเกม เฮ้ย ว่ายังไงโอ้ ว้า ผมแม่งเบื่อเกมอย่างนี้เนี่ยคือมันเอาสุดเลยอ่ะ มันก็ไม่ไหวนะครับบางทีนะ คือคนเติมแม่งก็ท้ออ่ะคนสุ่มแม่งก็ท้อเหมือนกันคือมันจะเอาสุดทุกอย่าง นะ เล่นไปเล่นมาผมแม่งก็เริ่มท้อใจกับเกมแล้วว่ะ <laughs> เห็นอย่างนี้แล้วคือผมแม่งขี้เกียจเติมต่อเลย คือน่าเบื่อเลยนะครับแบบนี้นะ โอ้ดวงอย่างเกลือเลยเปิดประเดิมต้นเดือนมา ดวงก็ไม่เข้าท่าแล้วอ่ะ อ่ะข้ามมา ไม่หวังเลยละตอนเนี้ย แม่ง เกมใจหมาไม่รักมันละ OPM เกมใจหมา โอ้ หมดแรงเลย นะ300ใบการันตีเน้นๆนะเสียงอ่อยเลยตอนเนี้ย ไม่มีแรงพูดละ <laughs> รับการันตีไหม อ่ะถึงกับค้างเลยเจริญเกมอะพังละ อ่ะหินพัฒนาแม่งมีอยู่10เม็ดนะโอ้โห10เม็ดนะเอาไปถมบ้านได้เลยเนี่ยผมนะ10เม็ดนะ อ่ะ เปิดไป 300ใบก็300ใบวะ แม่ง ไม่มีแรงเล่นต่อละ ไปปลุกตื่น ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมตรงนี้นะ อ่ะโอเคโซนิก UR จัดมา แล้วก็ทำขึ้น part 2ครับผมนะ ตึงๆ part 2ก็เพิ่ม speed ประมาณ 7%หรือ 8%ครับผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่มันก็เพิ่มเยอะเหมือนกันแหละ อ่ะ โซนิกครับผมนะ เพิ่ม speed นะครับ จาก 39% นะครับ กลายเป็น 47% นะ ก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะเลยครับผมแล้วก็ 10% นะ มันเพิ่มมาประมาณ 8% แหละใช่ปะ ประมาณ 8% นะ ถึงไหม ถึงแหละ ประมาณ 8% อ่ะ จัดไป โอเค หินพัฒนาแม่งเหลือ 3 เม็ดเท่าเดิมเลยครับผม แล้วก็คือสุ่มไปแม่งก็ไม่ได้มีค่าอะไรเลย <laughs> โอ้โห คือท้อใจเลยครับผมนะ โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมนะ ใครสุ่มโซนิก UR แล้วโดนกี่ใบก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยครับผมนะว่าสุ่มไปแล้วโดนกี่ใบนะ โอเค ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมทำการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม